หายใจถี่ เหนื่อยง่าย สัญญาณเตือนว่าคุณกำลังเผชิญภาวะโรคหัวใจอยู่หรือเปล่า คลิปนี้เราจะมาให้คำตอบกันค่ะว่า โรคหัวใจมีกี่ชนิด แต่ละชนิดเป็นอย่างไรบ้าง ไปฟังกันค่ะ โรคหลอดเลือดหัวใจตีบ จะมีอาการเหนื่อยง่าย เจ็บหน้าอก โดยมักจะเป็นขณะออกแรง เสียด แสบร้อนบริเวณทรวงอก เหงื่อออก ใจสั่น เป็นลม อาจเกิดภาวะแบบฉับพลันจนขั้นรุนแรง จนทำให้เกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตาย และหัวใจวายได้ โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ หัวใจเราอาจเต้นเร็วเกินไป ช้าเกินไป หรือไม่สม่ำเสมอ จนทำให้รู้สึกใจสั่น ในบางครั้งอาจแสดงอาการเหนื่อยง่าย แน่นหน้าอก เวียนศีรษะ หรือคล้ายจะเป็นลมได้เช่นกัน โรคกล้ามเนื้อหัวใจ จะมีอาการเหนื่อยง่าย หายใจไม่อิ่ม มักมีอาการมากขึ้นเมื่อต้องออกแรงหนักๆ บวมตามแขน ขา นอนราบไม่ได้ และตื่นขึ้นมาไอในเวลากลางคืน โรคหัวใจพิการแต่กำเนิด ในเด็กเล็กมักจะมีเวลาดูดนมนานกว่าปกติ ตัวเล็ก เลี้ยงไม่โต น้ำหนักไม่ค่อยขึ้น เด็กโตจะมีอาการหายใจไม่ออก เหนื่อยง่าย เวลาออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมต่างๆ จะมีสีเขียวคล้ำบริเวณเยื่อบุริมฝีปาก ลิ้น ตา และใต้เล็บ โรคลิ้นหัวใจ หายใจถี่ เหนื่อยง่าย อาการเต้นของหัวใจผิดปกติ เท้าหรือข้อเท้าบวม เจ็บหน้าอก หากมีความผิดปกติของลิ้นหัวใจมาก อาจเกิดภาวะหัวใจวายหรือน้ำท่วมปอดได้ โรคติดเชื้อบริเวณหัวใจ จะมีอาการไข้เรื้อรัง อ่อนเพลีย อ่อนล้า หัวใจเต้นผิดปกติ หายใจเหนื่อยหอบ ไอแห้งเรื้อรัง หากพบอาการเหล่านี้ควรรีบมาปรึกษาแพทย์เฉพาะทาง เพื่อรักษาได้ทันท่วงที และลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจ ได้ที่โรงพยาบาลนวมินทร์เก้านะคะ